สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ สมัยจะมาดูกันให้เลยว่าการยกย้ายโคจรของดาวพระพุธในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ และจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะ และการโคจรยกย้ายแต่ละครั้งของดาวพระพุธย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีค่ะคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายแบบนี้ จะส่งผลต่อชาวธนูอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ คุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและในวันที่ เก้า มีนาคมนี้ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเองนะคะ การโคจรยกย้ายครั้งนี้ได้มาเจอกับดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ด้วยค่ะดาวพระพุธลักษณะของเขานั้นจะหมายถึงการพูด การเจรจาการติดต่อสื่อสารค่ะ และการโคจรของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งโยกหน้าดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด ทำงานเกี่ยวกับการเจรจา ทำงานเกี่ยวกับบัญชีหรือเอกสารนะคะ จะมีความราบรื่นดีนั่นเองค่ะ หรืองานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเนี่ยก็จะดีเช่นเดียวกันนะ ต้องติดต่อกับผู้คน ต้องอบรม ต้องสัมมนานะคะ ต้องออกสื่อออกหน้าออกตา อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ สมัยอยากจะบอกไว้เลยค่ะ พยายามเอาตัวเองออกมาพบปะกับลูกค้า คุยเจรจาตกลงกับลูกค้าเองนะ ใครที่เป็นเจ้าของก็อย่าพยายามให้ลูกน้องเป็นฝ่ายขายมากจนเกินไป ถ้าเราอยู่ถ้าเราว่างนะคะ พยายามขายเองคุยเองดีลงานเองแบบนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นดีนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่มีลูกน้องบริวารที่มาคอยช่วยเหลืองานตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เราสามารถที่จะอบรมแล้วก็ฝึกฝนพนักงานของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะคำว่าสหัชชะนั้นยังหมายถึงการเดินทางนะ เพราะว่าดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ สหัชชะหมายถึงการเดินทาง หมายถึงผู้คน หมายถึงบริบทรอบตัวคุณ หมายถึงโลกโซเชียล หมายถึงโลกออนไลน์นะ งานของชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ต้องข้องเกี่ยวกับการเอ่อทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ การค้าการขายผ่านทางออนไลน์ จะต้อง contact กับชาวต่างชาติผ่านทางโซเชียลนะคะ คุยกับลูกค้าบริการลูกค้าผ่านทางออนไลน์มีเกณฑ์ดีค่ะ และงานที่ต้องเดินทางนะคะ เช่นการบริการลูกค้า การ service การไปอบรมสัมมนาต่างๆนะคะ จะมีเกณฑ์นำโชคมาให้ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้โชคจากการเดินทางนะ บางคนบอกว่าเอ๊ะงานเราเนี่ยไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการเดินทางเลย แต่มี plan นะคะ เกี่ยวกับการไปท่องเที่ยว ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคจากการเดินทางได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะได้ห้องพักดี อาจจะเจอการบริการดี อาจจะเจอเพื่อนร่วมทางที่ดีที่น่ารักนะคะ รวมถึงอาจจะได้ตัวเลขจากการเดินทางนั้น มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะ ดาวพระพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำนะคะ และดาวคู่ธาตุได้โคจรมาเจอกันแบบนี้นะคะ ส่งผลส่งกำลังถึงกันนะคะ ดีในแง่ของเรื่องเอ่อความรักด้วยนะ แล้วก็ดีในแง่ของเรื่องเงินเงินทองทองด้วยค่ะ ดาวพระศุกร์ลักษณะของเขาก็จะพูดถึงความสวยความงาม ความรักความสัมพันธ์รูปร่างภายนอกประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในช่วงนี้ มีความสัมพันธ์ที่ดีจากที่เคยคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันคนละภาษาช่วงนี้ก็จะคุยกันง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ มีทิศทางมีทัศนคติที่มันเป็นไปในแนวเดียวกันมากขึ้นนะ และดาวพระศุกร์ก็ยังหมายถึงเงินสดด้วยนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะใช้จ่ายเงินได้คล่องมากขึ้นค่ะ เพียงแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เรื่องการเสียเงินเสียทองนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินเสียทองเกิดขึ้นได้ เพราะพื้นฐานแล้วดาวพระพุธกับดาวพระราหูนั้นไม่ถูกกัน และดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูแบบนี้นะคะ มาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริแบบนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเกิดการเสียเงิน ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ